มาต่อกันคลิปที่2ของ Cake Kitchen ขนมปังกันนะคะ ก็อันนี้ เมื่อกี้ ทำเสร็จแล้วนะคะ ก็คือ พออันนี้พอมันได้ที่ 15 นาทีเรียบร้อยแล้วก็เราลองเทๆดูจับดูมันแข็งเรียบร้อยแล้วก็แกะออกมา นี่พอเราแกะออกมาเสร็จนะคะ ก็ได้มันดังนี้เลย แล้วก็เอาไอตัวครีมอันนี้นะคะ นี่อันนี้คือตัวครีมข้างหน้า ทาไปเลย เดี๋ยว จะปิดไฟให้ดูกัน น่ารักมากอุ้ย แล้วเราก็เอาตกแต่งตัวตกแต่งมาตกแต่ง ก็จะเสร็จแล้วสำหรับเค้ก1ชิ้น ไฮโซไหมล่ะ เดี๋ยวทีนี้ อันนี้เดี๋ยวจะมาทำให้ดูอีกสักอันละกัน สวยมาก ครีมอันนี้เนี่ยแนะนำว่าอย่าใส่น้ำเยอะนะคะ มันอาจจะแบบว่าทำให้เรา ไม่ได้ครีมแบบ เนี่ยเวลาบีบมันจะไม่ได้ตามเนี่ย มันจะเหลวๆเหลวไป ก็เขาก็จะมีถุงพลาสติกมาให้เราเรียบร้อย แล้วก็ใส่ลงไป ทำเป็นตัวบีบอะค่ะ เห็นไหมคะ มันจะหนืดๆนิดนึง เอาละ ใส่ไป ไม่มีกลิ่นนะ อันนี้ไม่มีกลิ่นหอม เหนียวหนึบ ถ้าไม่เหนียวมันก็จะ ทำเป็น ครีมข้นๆแบบบีบเป็นลวดลายไม่ได้ เหนียวๆถูกต้องแล้ว ฟูสบาย เรายังมีเค้กให้เราแต่งหน้าอีกเพียบ มือใหม่ มือใหม่ ยังไม่ชิน ยังไม่ชิน ค่อยๆเล่นมาสนุกดีค่ะ มีลูกสาวนะ ฝึกเล่น โอ้ย น่ารัก ฝึกสมาธิ ฝึกให้เขารู้จักแต่งหน้า เป็นของเล่นได้อีกต่างหาก โอ้ สุดยอด คนญี่ปุ่นนี่ช่างทำสุดๆไปเลย นี่ แล้วก็กวาด แอบเหมือนกาวลาเท็กซ์เล็กๆนะเนี่ย จะได้ปาดให้หมด ปาดให้หมด ปาดให้หมด โอเค เรียบร้อย เราได้ครีมแล้ว อาจจะทำให้มันมองเห็นไหมมือบัง ฟูฟูฟู มันจะไม่ถนัด ทีนี้ก็ ม้วนขมวดทิ้งไว้กัน เห็นไหมคะ นี่ขมวดทิ้งไว้ได้อย่างนี้ เห็นว่าเหมือนยัง เดี๋ยวเราพักไว้ก่อนนะ อย่าเพิ่งทำอะไรทั้งสิ้น ทีนี้เราก็มาเลือก เค้กกันดีกว่าว่าเราจะแคะเค้กอันไหนก่อนดี แคะอันนี้ก่อนดีกว่า โอเค เค้กช็อกโกแลตกันละกัน ลองดูนะว่า ออกมาจะเป็นยังไง ก็จะมีไม้อันนี้สำหรับเอาไว้แคะ ค่อยๆ เขามีเอาไว้แซะ เราต้องค่อยๆแซะนิดนึง ฮะ ออกไหม ฮึบ เค้กอันนี้ตลกมาก ข้างบนจะเป็น <laughs> ขออนุญาต ฮึบ นี่ค่ะได้เป็นอย่างนี้ เพราะว่าตอนแรก ไอ้ตัวนี้เนี่ย ตาเอาสี ที่มันเป็นเหมือนกับผงวุ้นอะไว้ข้างบน ก็ออกมาเป็นสีประมาณนี้ แปลกดีค่ะ แล้วเราก็ แต่งเลย นี่ใช้ตัวนี้ ใกล้ตัดไปแล้วรูเล็กๆ โอ้ เรียบร้อย ทีนี้ คิดก่อน ทำแบบไหนดี ไม่ถนัด ขอวางบนมือนะ ทำมาเป็น ระยะ เป็นให้ป่ะไม่รู้ ไม่สวยเลยวะ เดี๋ยวนะ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ความถี่มันห่างไปนิดนึง มีอยู่ช่วงหนึ่ง แก้ได้ไม่เป็นไร อันนี้ไม่สวยนี่ อันนี้สวย เวลาเราวางเราก็เอาอันนี้วางเอาแล้วกัน แล้วก็ทำเป็นปุ่มๆ หนึ่ง ปุ่มๆนะคะ จึ๊ด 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 อุ๊ปส์ อุ๊ปส์ ก็จะประมาณนี้ เละนิดหน่อย เราค่อยๆเกลี่ยออก นี่ ได้เค้กปุ่มๆของเราแล้ว เค้กอันนี้อาจจะประหลาดสักนิดนึงนะ เราก็เอา ตัวแต่งนิดหน่อย เป็นวุ้นผลไม้ก็แล้วกัน เราก็วางตัว หัวใจลงไปนะ นี่ ฟึบ เสร็จได้ไหมเนี่ย สวย เรียบร้อยแล้ว นี่ได้อีกหนึ่งชิ้นค่ะ เรียบร้อย เป็นไงบ้าง อันนี้แบบ รีบๆเลย โอเค ไปแล้ว เดี๋ยวไปทำต่อให้เสร็จแล้วเดี๋ยวจะเปิดร้านนะคะ เดี๋ยวจะเปิดร้านให้ดูกันอีกรอบ บ๊ายบาย